สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกสิพาเพื่อนเพื่อนมาเบิ่งค่ะ การรับประทานอาหารตอนเที่ยงในวันคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าบางคนก็บ่สะดวกตอนค่ำเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นเราก็จัดกันอาหารเที่ยง อาหารเช้า อาหารบ่ายไปตามเรื่องค่ะ มาเบิ่งค่ะ เลี้ยงงวดที่แล้วเป็นเลี้ยงสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ งวดนี้มาเลี้ยงทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่ค่ะ ก่อนที่จะไปมื่นหิมะกันเฮาก็มาเติมพลังกันก่อนค่ะ งวดที่แล้วน้องอ้อมบ่ได้มางานเลี้ยงคริสต์มาสบ้านเพชรค่ะ วันนี้เพชรเลยจัดให้ค่ะ กินกันอย่างอบอุ่นอาหารมื้อนี้ก็มีดองปลาแซลมอนค่ะ ตามด้วยส้มตำรสแซ่บเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตบท้ายด้วยนึ่งปลาค่ะกะว่าจะเฮ็ดนึ่งปลา นึ่งบ่ทันค่ะเฮ็ดน้ำจิ้มบ่ทันเพราะว่าหิวแรงก็เลยต้องฟ้าวกินก่อนที่จะไปเล่นหิมะค่ะ เผาบ่ได้ มีคนหูจักหลาย โอ้ กินแล้วก็ไปทำลายไขมันค่ะ เฮาก็ส่งลูกน้องเฮาไปล่วงหน้าไว้แล้ว นี่คือผู้ปกครองเอานึกว่าแต่ผัวฉัน เหมือนไหมอ้อม นั่นข้างหน้าเหมือนมากเลย ไปอาแกค่ะ สิเออ <laughs> นึกว่าผัวเจ้าของค่ะห่วยคือจะย่างออกมาผัว
ใส่แว่น
ย่างออกมายังผัวเฮ็ดกับเขามาฮอดไอ้นี่
ใกล้ๆยิ่ง
เอานี่ไงเอสเป็นหรือเปล่า
ไม่ใช่น้องเขยเอ้ยน้องผัวเหรอเจ๊
น้องผัวเสื้อดำคือแต่เบิ่งว่าแม่นบ่บ่แม่นทางย่างบ่แม่น
ลูกฉันอยู่ไหน
ถ้าเดินไม่ใช่แล้ว นี่คือบรรยากาศโอ้ยข้างหลังยิ่งเหมือนอ้อม
ใช่ไหม
โอ้ยกลางๆแต่คือ ผัวคนที่สองค่ะ นอนมาแล้ว
Bremsaอยู่ใส่นอเดี๋ยวก่อน Ja, beina skal være her. Ikke ta ned, ok? Skal vi hoppe? Oh no!
ก็จะไปตำเขาเนาะ
ไปนอนเหยียบ มาติก Klarer du? Kom igjen, Sebastian. Hvorfor ikke jeg på magen? Hæ? Klar, ferdig, gå! Au så!
เอาคลิป
กูเสียวบ้านหันกูความเด้วันนี้ Se. Skal vi filme deg? Kom igjen, da. Åh!
On Wednesday or Thursday, yeah, on Thursday I'm going to US. So not there. I'm gonna try it over there.
Er du klar, da?
Ja.
Klar, ferdig. Gå! Var det gøy? Å nei! Å springe? Au! Se hvor han er! Lenger enn oss! Ah. Supert! เอาถ่ายเองก็ได้
เอาไป
โอ้ มีการเมินด้วยพุงนะครับ
ได้ยัง
เว้นอนุคลาแล้ว โอ้ยเขาจะเมินพร้อมกันนะสูตีนดังกูแล้วอ้าว Hvor er mamma? Mathias, Mathias, hvor er mamma? Hvor er mamma? <laughs> Jeg vant! Jo, det var jeg. Se, jeg lenger enn deg. Det blir jeg vant. Jo, jeg vant! Jo! Jo, jo, jo! Jo, jo! <laughs> เถียงกันกับลูกชายสัว <laughs> Here we go! Klar! Du må holde og så ikke falle ned, ok? ต้องจับแน่นๆ Ferdig! โอ้ Var det gøy? Jo da, kom her. Telefon.
นี่เจอไอ้ดึกคืนน่ะ
โอ้ยโอ้ยโดนลุมไว้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ่นเอาไว้หาเขาไม่ได้
Nei, og sånn var.
ได้เหงื่อแล้วพี่น้องคะ ก็ได้เวลากลับบ้านกลับซองเนาะค่ะสิได้ไปซื้อของขวัญคริสต์มาสต่ออยู่ค่ะ อากาศถามว่าหนาวบ่บ่หนาวค่ะ อากาศอยู่ใน ติดลบนิดๆเนาะค่ะ ก็อยู่ประมาณกึ่งกลางระหว่าง1องศาถึง0องศาอะไรประมาณนี้ค่ะ คนใด บองเล่นมือ เชตหรือว่า เขาเรียกเชตเขาเรียกอะไรนะภาษา ไทย เขากำ สเก็ตน้ำแข็งกับหิมะปกคลุมไปด้วย เนาะค่ะ ก็เลยบ่มีคนเล่น ก็ได้เหงื่อได้เผาผลาญข้าวเหนียว กินหลายก็ได้มาเผาผลาญออกไปค่ะ ก็มีแฮงไป เพื่อที่ชีวิตจิตใจจะแจ่มใสพุ่นน่ะ พุ่นผู้ลังลายว่าท่านอยากกลับบ้านอยู่ค่ะ ยังเมินอีกอยู่ Du kan åka ner där. Åka ner där hvis du vill. ว่าท่านอยากกลับบ้านยังม่วนหลายค่ะ จะไปห้างค่ะ จะไปซื้อของขวัญวันเกิด โอ้บ่แม่นของขวัญวันคริสต์มาสกะว่าอาทิตย์นี้ต้องเฮ็ดให้มันแล้วค่ะ เอ้า เป็นอีหยังล่ะบาดที่นี่ทางนี้ <laughs> โอ๊ย เบิ่งผู้ลังลายผู้น่ะ โอ้ย กูละเงิด <laughs> คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ